เอาครีมดึงออกเลยครับนะ พอเราเปิดแผ่นแรกออกเนี่ยเราก็จะเห็น ตัวพัดลมเลยครับ เด่นเป็นสง่า พัดลมของตัวนี้เป็นพัดลมรุ่นใหม่นะ เป็นพัดลมที่ควบคุมด้วยแผง control อิเล็กทรอนิกส์ ใช้ไฟเพียง 12 โวลต์ DC นะครับไฟตรง DC ก็ได้มาจากแผงนั่นแหละครับ คราวนี้เรามาดูตัวปรับลมที่ส่วนใหญ่บางคนก็สงสัยกันนักหนาว่าจริงๆแล้วมันปรับยังไง นะครับบางคนก็เข้าใจว่า ปรับมาทางซ้ายสุดตรงโลเนี่ย จะเย็นมาก หรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าจริงๆมันปรับแล้วมันมีผล กับอะไร นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัว ปล่อยความแรงของลมครับจากพัดลมเนี่ย ลงสู่ชั้นด้านล่าง หรือช่องด้านล่างเนี่ย ว่ามากหรือน้อย นะเรามาดูนะถ้าเราปรับที่โลหรือน้อยหรือเลขหนึ่งเนี่ยในบางยี่ห้อเนี่ย มันก็จะเปิดช่องให้กว้างเห็นไหมครับ ช่องลมจะเปิดกว้างมาก ลมเย็นก็จะไหลลงสู่ช่องชั้นล่างเนี่ย ได้อย่างสะดวกและเยอะ ทำให้ช่องข้างล่างเนี่ย เย็นมากขึ้น แต่จริงๆต้องประกอบปรับด้านล่างด้วยนะครับ จะมีตัว เทอร์โมด้านล่างอีกตัวหนึ่ง นะครับส่วนใหญ่เราก็ปรับไว้กึ่งกลาง ก็พอนะครับ คราวนี้เรามาดูดีกว่าว่า สาเหตุที่ตู้ใบเนี่ยมันไม่เย็นเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร จริงๆก็น่าจะเดาออกแล้วนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร พอเราลองเสียบปลั๊กดูเนี่ย พัดลมไม่หมุนเลยครับ กดสวิตช์ประตูด้านล่างให้ไฟดับแล้วมันก็ไม่หมุน ดูไปก่อนนะครับดูไปก่อน พัดลมตัวนี้ใช้ในหลายๆยี่ห้อเลยครับ พานาก็มี นะครับจะมีสายทั้งหมด4เส้น ตอนนี้เราอยากให้ดูก่อนว่าลมเนี่ย มันจะโฟลว์หรือไหลไปทางไหน เห็นไหมครับเวลาพัดลมทำงานเนี่ย มันก็จะไหลลงไปในช่องด้านซ้าย ที่เราเห็นนะครับ ตู้เย็นแบบนี้จะทำความเย็นตั้งแต่ในช่องฟรีซก่อน ในช่องแช่แข็งก่อน แล้วก็เอาความเย็นจากข้างบนเนี่ย เอาพัดลมเนี่ยพาลงสู่ช่องด้านล่าง ตามหัวลูกศร ที่ชี้เลยครับ นะ คราวนี้มันมีอยู่แค่ 2-3 อย่างไอ้ที่ตู้ไม่เย็นเนี่ย พัดลมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าเกิดมันไม่หมุนเนี่ยหรือไม่ทำงานหรือเสียเนี่ย ลมมันก็ลงข้างล่างไม่ได้ หรืออีกอาการหนึ่งก็คือ ตู้ไม่ตัดละลาย น้ำแข็งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนปิดช่องทางลม ลมก็ส่งไปไม่ถึงด้านล่างอยู่ดี นะครับมีแค่นี้แต่ในเคสเนี่ยอาการเนี่ย เป็นที่พัดลมครับ พัดลมตายครับ สังเกตนะครับถ้าเราเอามือไปหมุนอะไรเนี่ยมันไม่ไปเลยครับ เห็นไหมครับ ไม่หมุนครับแข็งทื่อ สังเกตที่หัวน็อตดูก็ได้นะครับหัวน็อตนะเห็นไหมครับ สนิมเขอะเลยครับ หมุนไม่ไป สำหรับไอ้สาเหตุที่พัดลมมันตายเนี่ย เหมือนกับมีน้ำเข้าไปเยอะเลยนะ แล้วก็ เป็นสนิมแข็ง มอเตอร์หมุนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ มาทำการ ถอดพัดลม ทีนี้เรามาดูสเปคก่อนว่า พัดลมรุ่นนี้ นะครับ ใช้ไฟ DC 12 โวลต์ กินกระแส 0.23 นะ ที่เห็นมุมขวาด้านบนนั่นคือพัดลมรุ่นเก่า รุ่นที่ใช้ไฟ 220 นะครับอันนี้รุ่นใหม่นี่ใช้ไฟ 12 โวลต์ ที่ได้มาจากแผง เดี๋ยวเราก็มาถอดเจ้าตัวพัดลมเนี่ยออกนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวใหม่เบิกศูนย์ มาเปลี่ยนเข้าไป ส่วนใหญ่อะไหล่แล้วก็ลองดูครับที่ อมรโยสยาม นะครับของแท้มันต้องมีซ็อกเก็ตมีอะไรด้วย นะแต่จริงๆซื้อศูนย์ดีกว่าครับ ตอนที่ตู้ใบนี้เสียเนี่ยรอของศูนย์เกือบเดือนนะ ก็เพิ่งจะได้มาเหมือนกัน สังเกตหัวน็อตนะครับ สนิม แล้วก็ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนถึงจะเอาพัดลมออกได้ นะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวกำลังจะ เห็นว่ามี รอยทางน้ำไหลเป็นสนิมอยู่ เราก็ปลดเขี้ยวที่มันล็อกอยู่ออก2ตัว แล้วก็ค่อยๆดึงออกนะครับ เอาสายไฟออก พัดลมตัวนี้จะใช้หัวแจ็คนะครับเป็นหัวเสียบ สาย4เส้น เขาห่อไว้ในถุงกันน้ำ แล้วก็ตัดเอา เคเบิลไทออกก่อน แล้วก็ ถอดหัวแจ็คออก เพื่อที่จะเตรียมตัวใส่ตัวใหม่เข้าไป ดูตามวิดีโอประกอบไปเลยนะครับ นะพอเราตัด เคเบิลไทออกเราก็จะเห็นซ็อกเก็ตอยู่ 2-3 ตัว เราก็ไล่สายของพัดลมไป ก็ ดึงเอาซ็อกเก็ตออก โอเคครับแยกออกไปแล้ว เห็นไหมครับ หน้าตาของพัดลม อันนี้อะไหล่ของเขานะครับอะไหล่แท้จากมิตซู คราวนี้เรามาว่ากันว่า เราจะซื้ออะไหล่ได้ที่ไหน ก็ซื้อที่ศูนย์เลยครับนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆตรงเอกมัยก็ไปที่เอกมัยซอย20ถ้าหรือไม่ก็ศรีนครินทร์เลยครับถนนกรุงเทพกรีฑาสำนักงานใหญ่ มี ตอนไปซื้ออะไหล่ก็ ไปรับอะไหล่ก็เลยถ่ายเอาไว้หน่อยนึง เผื่อบางท่านจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน บนถนนเอกมัยนะครับเอกมัยซอย20เข้าไปสุดซอยเลยครับ เป็นศูนย์ของกันยง ศูนย์บริการขายอะไหล่ เบอร์โทรศัพท์ก็ตามป้ายเลยครับมีบอกไว้แต่ว่าถ้าจะโทรนี่ก็ต่อด้วย110นะครับ สอบถามอะไร แล้วก็มา เอาของใหม่มาเปลี่ยนกันเลย เขาใส่กล่องมาอย่างดีแล้วก็มีฟองน้ำแถบกาวเล็กๆเอาไว้สำหรับ แปะด้านข้างของตัวมอเตอร์ครับเพื่อที่จะ ลอง ใส่เข้าไปในตำแหน่งเดิม ราคาตัวหนึ่งรวมแวตแล้วนี่ก็830 บาทนะถ้าจำไม่ผิด นะครับไม่รวมแวตก็770 80 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไปด้วยก็830น่าจะไม่เกินนี้ ตัวใหม่จะสติกเกอร์จะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ ถ้าตาผมไม่บอดสีนะ เป็นสีน้ำตาลนะครับลองหมุนดูคล่องดี ของแท้ครับ ซ็อกเก็ตอะไรก็ เอามาถึงก็เสียบใส่ได้เลย นะแค่ระวังให้ตำแหน่งให้ถูก หันหน้า ด้านที่เป็นสติกเกอร์เนี่ยออกด้านหน้าตู้ ทีแรกก็ประกอบผิดเหมือนกัน ลืมดูไป ก็ ใส่เข้าไปครับ ขันน็อตกลับเข้าที่เดิม สังเกตนะครับว่าเราจะหันด้านที่มีสติ๊กเกอร์เนี่ยออกไปทางด้านหน้าตู้ ก็เสียบซ็อกเก็ตกลับเข้าไป พันสายไฟใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้วก็ล็อกด้วยเทปพันท้าย เหมือนเดิม แล้วก็ประกอบเลยครับ ก็ดันแผง เข้าไปให้สุด นะ ตู้เย็นประเภทนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้น็อตล็อกนะครับ เขาจะใช้เป็นจีมเป็นซ็อกเก็ตเป็นหัวเสียบ เสียบเข้าไปก็พยายามใส่เข้าไปให้สนิทเพราะว่ามีล็อกของมันอยู่ จัดสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาแผ่นมาปิดข้างหน้าซะ ดันเข้าไปให้สนิท นี่แหละครับพลาสติกล็อกที่มีทั้งตัวเมียกับตัวผู้ เราก็ใส่ตัวเมียเข้าไปก่อนดันให้สุด เพราะว่าเวลาตอนเราดึงออกเนี่ยเราใช้ครีมดึงออกมาเลยเราไม่ได้ค่อยๆดึงออกมา ใส่เสร็จแล้วก็ เอาตัวผู้ใส่ตามเข้าไปเลยครับก็ดันให้สุด ก็ใส่ให้เสร็จเรียบร้อยทั้ง4ตัวนะครับ ก็ รอให้นายช่างใส่ให้เสร็จก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาปิดประตูแล้วก็ทำการเสียบปลั๊กทดสอบ แรกๆเราก็จะตั้งพัดลม ตั้งระดับไว้ที่โลก่อนนะครับให้ลมมันลงข้างล่างเยอะๆ แต่ได้ครับยังไม่ได้เสียบให้ดูทีแรกว่าพัดลมมันหมุนไหมนะ แต่พัดลมหมุนครับนะหมุน เป็นปกติ เช็คดูให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งว่าแน่นหนาดีก็ ปิดตู้ครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็หาเทอร์โมวัดอุณหภูมิ ครับเอามา แปะไว้สักตัวหนึ่งเพื่ออ่าน ค่าอุณหภูมิที่ได้ภายในตู้ช่องฟิตเนี่ยนะว่าได้เท่าไหร่ เพราะปกติเนี่ยอุณหภูมิในตู้ของช่องฟิตเนี่ย ก็จะเริ่มผมตามความเห็นของผมนะ มันน่าจะเริ่มตั้งแต่-10ไปถึง-15 17ถ้าตู้ใหญ่ๆบางทีก็ เป็น size by size ก็-20ถึง22 25นู่นเลยครับ ยิ่งลบยิ่งดีครับ ตามปกติแล้วเนี่ยตู้เย็น2ประตูเนี่ยเวลาเราเปิดช่องฟิตออกมาเนี่ย มันจะมีควันความเย็นพุ่งตามออกมาตอนที่เราเปิด นะ ถ้ามีโอเคเลยครับ รวมไปถึงว่า ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือต้องตั้งทดสอบไว้สักเกิน8ชั่วโมงเนี่ย มันจะต้องมีน้ำ ในถาดน้ำทิ้งด้านล่างหลังตู้ อันนั้นก็ถือว่าสมบูรณ์เลยครับมีการตัดล้างเรียบร้อย จากนี้เราก็แค่ทดสอบครับ รอเวลา ว่า เอาภาชนะใส่น้ำไว้สักหน่อยหนึ่งเพื่อจะทดสอบว่าน้ำเป็นน้ำแข็งดีไหม จากนี้ไปก็ รอเวลาเลยครับ ว่าจะได้สักติดลบเท่าไหร่ คงไม่มีอะไรมากครับมีแค่พัดลมตัวเดียวเท่าที่เห็น นะครับอย่างอื่นก็น่าจะเป็นปกติ อุณหภูมิก็ลดลงไปเรื่อยๆครับ ลดลงไปเรื่อยๆ ก็รอกันนิดนึงนะครับ ระหว่างรอตอนนี้ก็ไปหาอะไรทำก่อนก็ได้ครับชงกาแฟกิน อาบน้ำก่อน <laughs> ก็ได้ครับ เพราะว่าจริงๆช่วงเวลามันกว่าจะได้อุณหภูมิเนี่ยมันก็เกือบจะร่วม ชั่วโมงหนึ่ง นะ ก็หาของว่างกินก่อนกินกาแฟอะไรก็ว่าไปครับ ติดลบไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ลบไปเรื่อยๆ มาเช็คดูครับว่าข้างล่างมีลมไหม วิธีเช็คลมว่ามีหรือเปล่าเราก็เอานิ้วไปกด สวิตช์ข้างตู้นะครับให้ไฟดับ เพราะว่าเวลาเราเปิดตู้เนี่ยพัดลมมันจะหยุดทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกดสวิตช์ข้างตู้เข้าไปให้ไฟดับแล้วก็เอามืออังที่ช่องลมครับใต้ถาดช่องแช่เย็นจัด นะครับดูว่ามีลมไหมนั่นคือวิธีทดสอบ จากการที่ทดสอบมันก็มีลม แรงพอประมาณดีครับเบาๆ มันลมมันลงมาเยอะมากไม่ได้ครับเดี๋ยวข้างล่างแข็งผักแข็งหมด เพราะว่าความเย็นในช่องด้านล่างเนี่ยมันก็จะประมาณ 2-5 องศา พอติดลบมันก็ไม่ค่อยดีแล้วครับ น่าจะ2องศา4องศา5องศาเนี่ยกำลังดีครับ กำลังสบายสบาย แต่ข้างบนเนี่ยติดลบเลยลบ12ไปเนี่ย ยอดเลยครับ เราก็มาติดเทอร์โมเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งเอาไว้สำหรับ เช็คอุณหภูมิช่องด้านล่าง ไปด้วยทีแรกลืมครับ ตอนนี้ก็ได้แต่รอครับเพราะว่า ต้องให้ตัววัดอุณหภูมิมันเซตให้ได้ค่าข้างล่างตามความเป็นจริงก่อน เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มใส่เข้าไป รอสักเดี๋ยวหนึ่งนะครับ ช่องฟิตนำโด่งมาแล้วครับ-10 กว่า-11แล้วครับ ข้างล่าง